สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ รถ Toyota FORTUNER สองพันสิบแปด นะครับ เข้ามาทำการเปลี่ยน กรองเกียร์นะครับ แล้วก็ ฟอกฟลัชชิ่งเกียร์ เติมน้ำมันเกียร์เต็มระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูจากรูป วิดีโอ เปิดอ่างเกียร์มา ค่อนข้างจะสกปรกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ รถเลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโล อ่า ตัวเลข เริ่ม เริ่มจะมีอาการนะครับ ตัวนี้โดยที่ผ่านมาที่เห็นเห็น รถที่ใช้งานมาประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ถึง สองแสน นี่ก็เริ่มจะ ออกอาการให้เห็นแล้วนะครับ ต้องรีบทำการแก้ไขทำการฟอก ฟลัชชิ่งเกียร์ อาการถึงจะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ ดูจาก ชาร์ตตัวนี้นะครับ การเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ธรรมดาก็สามารถเปลี่ยนได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดอ่าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฟอกฟลัชชิ่งเกียร์นี่ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีนี้คือเป็นวิธีที่สุด ดีที่สุดณตอนนี้นะครับ เราก็ทำการฟอก หนึ่งรอบ ก็คือเป็นงานกรองสิ่งสกปรกออกจาก น้ำมันเกียร์นะครับ แล้วก็ เราทำการเติมน้ำยา Easy Wash and Rinse แล้วก็น้ำยา ฟอกเกียร์เข้าไปนะครับ ทำการฟอกสองรอบ รอบละ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการ Exchange คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันใหม่ เข้าไปดันน้ำมันเก่าออกมานะครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการเติมน้ำมันที่ ล้างระบบไปด้วย คือหลักการสำคัญของการฟอกเกียร์ก็คือทำความสะอาด ระบบเกียร์ทั้งหมดนะครับ ไล่เศษโลหะ ไล่ ตะกอนตะกันออกมาจากสมองเกียร์ แล้วก็จาก torque converter ไล่ pressure ทั้งหมดออกมานะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการ ดันน้ำมันใหม่ เข้าไปไล่น้ำมันเก่าออกมา ทั้งหมดนะครับ อันนี้คือเป็นการฟอกฟลัชชิ่งเกียร์ ที่ดีนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่า น้ำมันเก่าทางด้านซ้ายมือ ค่อนข้างจะดำมากเลยนะครับ จากชาร์ตตัวที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า เปลี่ยนถ่ายน้ำมันตามปกติจะออกมาแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือผลของ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ค้างอยู่ในระบบที่เสื่อมสภาพ ที่เราเติมเพิ่มไปตลอด นะครับ อ่า ซ้ายมือครับ ชัดเจน ตัวนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของทางร้านเรานะครับ สวัสดีครับ